สวัสดีทุกท่านที่หลงเข้ามาดูช่องนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการสุ่มกาชาในเกม Fate Go นะครับ หลังจากที่เราไม่ได้อัพคลิปกันมาตั้งหลายวันนะครับ เดี๋ยวกลัวว่าจะช่องมันจะล้างนะครับ งั้นเรามาสุ่มกาชาเล่นๆกับตู้ที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับ ก็คือเป็นตู้ของชาเลอมานะครับ พร้อมกับเหล่าองครักษ์ของเขาแล้วก็น่าจะเป็นเมียซิกฟีดนะครับ เดี๋ยวนี้เราสุ่มไม่เยอะครับ สุ่มสักสามสิบเมกกับสิบตั๋วพอครับ อืม ถ้าสุ่มได้แล้วตัวอาร์ตสามต้องเล่นจบบทก่อนถึงจะปลดได้ โอเค งั้นก็เอาเลยแล้วกัน จัดไปหนึ่งบทเพลง อืม มาดูด้วยว่าไม่ได้กดกาชาในรอบหลายวันวันนี้เราจะหาไหม เปิดมาใบแรกไม่มีอะไรฮะ ใบที่สองแลนเซอร์ฮะ <coughs> โห หมาคู ไม่อยากได้ ขอแบบขอขอขอดีๆได้ไหม ซี อี สี่ดาว โอ้ยนี่มีเยอะแล้วไม่อยากได้ มาต่อไป ซี อี เหมือนกันนะ อืม วัว ของอิสกันดา อืม แหม เปิด สามสิบ เม็ดแรกมันจะออกได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้หรอกเกมมันคงไม่ใจดีขนาดนั้นหรอก มา แลนเซอร์อีกแล้วเหรอ หมาคุยสักตัวไง อืม มาเลย เดียมุด อืม ซี อี ชินจิ อืม ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แบบนี้เอาไปย่อยได้ แล้วก็เป็น ซี อี อีกแล้ว อืม ไม่มี ซี อี ใหม่ ไม่มีอะไรใหม่เลย เข็มปิด โห ใจคอเมื่อกี้จะให้อะไรใหม่ๆนั่นแหละ เอ้ย เอาจริงดิ มา งั้นเดี๋ยวกดตัวสักสิบใบแล้วก็พอแล้วกัน ขี้เกียจตัดคลิปเยอะ สุ่มเฟนพอยต์มันไม่ได้ช่วยอะไรหรอก <coughs> มันแค่นั้นไม่แค่คลิปมันยาวขึ้นเท่านั้นแหละ มาต่อไป ไหนดูสิ สามวง อ่า ไม่ช็อต ไม่อะไรเลย อ่า ฟูมะ ข้าม อ่า ฮัสซันร้อยหน้า ข้าม อ๋อ ซี อี ปู แต่อยากได้ปูอีกแบบอะ อืม อ๋อ ซี อี ตัวตลก โอ้ ใจคอจะไม่ให้อะไรใหม่ๆเลยนะ โอ้ย โรบิน มาทำไมเนี่ย โอ้ ทำไมมันดูสิ้นหวังขึ้นเรื่อยๆกันนะ ทำไมรู้สึกเหมือนเมื่อกี้มันเราได้ไปแล้วกันนะ อืม อ่ะ เจลานิโมอ่ะ อืม สุ่มไม่เยอะตัวนี้ งั้นขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าฮะ สวัสดีฮะ